วันนี้พี่ใหม่ทำไมไม่กินไก่ในน้ำคะ
น่าจะใช้ฉันไหมไม่งั้นต้องไปซื้อกูเม่กูเม่ที่นั่นน่ะไปดูผลไม้อ่ะ
มึงว่าเอื่อยกูเป็นเหี้ยบ่อีดอก
อ้าวคือ ถ้าฉันจิ้วไปกูเม่
อะไร
อีหน้าหีขยายได้ไหม
เออ
ต้องใช้ฉันหรือเปล่า
อีห่านี่ เราเล่น
เราเป็นมันเป็นแบบมันเป็นเซลฟี่เนาะที่เราแบบเกาะกลุ่มกันเดินมา
สกอร์
อีห่านี่
รับรีวิวกินชาบูในบ่อจระเข้ไหมคะอีดอกกูขำที่หาย
ต้องเป็นแนวนอนอ่ะที่ได้
ครูไพบูลย์ไปหากระต่ายเหรอ เขาจีฟ้องมึงเด้อเขาเตรียมฟ้องอยู่นั่น ตรงละครลับ มึงมาเบาเด้อ เนยแจมเนี่ยนี่มึงอย่ามาเบาเออ
เออ เนยแจมปะ
เออเนยแจม
เออ
เขาเป็นเนยแจม
ล่าสุดเนยแจมแชร์ด้วยค่ะ
ล่าสุดนี้กดพี่เนยพี่แจมแชร์นะล่าสุดคลิปที่บอกเนยแจมสิที่ บ่ท่านอิ่มแน่บ่ <laughs> บ่อิ่มแน่บ่
เลิศ
เออ
หมูยอเกลี้ยง
หันมาอีกเดียว
หมดแล้วอีดอก สองแท่งแล้วอีดอก นะคะ
นะคะ นะคะ
ขอพิกัดกางเกงในบนหัว
เนาะ
อีดอก
มึงไม่เห็นบอกกางเกงในนี่มึงเบิ่งขอบด้วยขอบกางเกงในแบบระบายลงใหม่ด้วยเนี่ย ให้แบบปวดเข่า ให้แบบ ปวดเข่านะ จะของไปใส่อะ จะของไปใส่น่ะ จะของไปกินข้าวอยู่บ่
อืม
เขาอย่าไปกินน้ำแด้ ว่างอยู่บ่อย่าไปเบิ่งหนังน้ำจะเข้าปวดเข่า
เป็นเบิ่งหนังนำ
จะเห็นอยู่บ่
ไปเบิ่งหนังนำ
เออไปเบิ่งหนังน้ำเลยบ่แบบอยู่ห้องมีอยู่แบบ Netflix
เอาเลยค่ะโพสเลยปวดแขวโพสเลยโพสเลยจะได้เหมือนคนแบบช
เออ เออ เออแบบแบบปวดเข่านะจะของ
ี
หิวข้าวนะแบบจะเห็นทำปวดเข่า
อ๋อแบบอ๋อ
เออ
เอาเลยค่ะเต็มที่
เอ อ ยัว
กลายเป็นทรงเนี้ยไปเลย
รอเล่นแต่งโหดเหมือนโกดลิง
ไหน ถามจริง
มี
แรงนะ จะมาลพบุรีอะไรอีดอก
เออมึงว่าแม่กูเป็นหัวหน้าเผาบ่อีดอกน่ะเออ
เอาอีสัตว์
เอออีห่าเอ้ย
ไม่มึงไงอีสัตว์ โอ้เหมือนจริงๆว่ะอีหนุ่ม
ไม่
หรอ
มึงเล่นเรื่องนึงได้ป่ะ Planet of the Apes อะ
ไม่
คืออะไร
เป็นลิงไงเป็นลิง
คนที่เลี้ยงทาซานไง
เป็นซีซ่าเราอ่ะ
อีสัตว์ เฮียนะเฮียนะ
ความสามารถพิเศษปีนเสาเล่นเนาะ
ไม่ เออ
เฮียนะ
และฉันมีลูกบุญธรรมชื่อทาซาน ว่าแม่กูนะแม่กูจะประกวดว่ามันพอลุงมึงจะมาพอลุงหยังมึงเบิ่งผมมึงแน่ ตัดสันจนโกนงอนไปเลยมันพอลุงหยังเกิดมาว่านขั้นเสายางมืออื่น สวบอย่างย่ายอีฮานี่ มาใส่สวบเสเสิร์ฟอย่าง เออตามหารอเรนเก่งเนี่ยล่อเล่น นี่คือโซดานะคะ ดูนะ มึงดู มึงดูกู เขาเคลมว่ากันน้ำกันเหงื่อ
ฝันแล้วกาวง
มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก บอได้ฟังกูแล้ว กูจะรีวิวเนี่ย
บวกค่าเสียงนะ เสียงมีลิขสิทธิ์นะ
กูจะรีวิวฟังกูก่อน กูจะรีวิวฟังกูก่อน
เห็นได้แค่นี้นะ
เออเห็นได้แค่นี้
เห็นมากกว่านี้ไม่ได้นะนี่ให้เห็นแค่นี้นะ
เห็นมากอย่างนี้เออ เออ ให้เห็นแค่หน้าให้เห็นแค่หน้าให้เห็นแค่หน้า
น่าฟินมากอ่ะ
เออ ให้เห็นแค่หน้า
สักกระเบิกมาก
เออ ให้เห็นแค่หน้า นะคะ โดนไม่ได้นะคะ
อุ๊ยอีหนุ่ม
ไม่ยา
เม็ดมะยมออกเด้อ
อย่าเด้อ ลำไยตาแม่พวงสีเลยนะ
ฝนตกไหมตกค่ะกินข้าวหรือยังคะ
กินข้าวหรือยังคะ
ค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับ
อาร์ ไอ เอ็น มึงมาดู
เขาเรียกเพื่อนเขาเรียกเพื่อน
อ๋ออ๋ออ๋อ
มึงอันนี้ตลกมากเลย มึงอันนี้ตลกมากเลยที่กูอ่านอย่างเงี้ยชื่อเฟซเขาชื่อเฟซเขาเรียกเพื่อนมาดู